กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีลูกบ้านที่ซื้อบ้านจากโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่แห่งหนึ่งย่านคลองสามวากรุงเทพจำนวน 5 หลังร้องเรียนปัญหาโฉนดบ้านไม่ได้อยู่ในโครงการบ้านไม่มีสิทธิ์ใช้พื้นที่ส่วนกลางอื่นๆทั้งที่จ่ายค่าส่วนกลางล่วงหน้า 3 ปีและถ้าปิดเส้นทางถนนเข้าออกหมู่บ้านจะทำให้บ้านเป็นพื้นที่ตาบอดไม่มีทางเข้าออกเรื่องนี้สคบจะเร่งตรวจสอบหลักฐานทั้งการซื้อขายบ้านการจ่ายเงินค่าส่วนกลางและจะเรียกเจ้าของโครงการมาสอบข้อเท็จจริงใน 1 เดือนถ้าไม่เป็นไปตามที่โฆษณาไว้ก่อนขายโครงการต้องเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายแก้ปัญหาความเดือดร้อนของลูกบ้าน กองสืบสวนและปราบปรามร่วมกับชุดปฏิบัติการ AITF กรมศุลกากรตรวจการลักลอบส่งของต้องห้ามออกนอกราชอาณาจักรที่ศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมิพบการลักลอบนำยาเสพติดออกนอกราชอาณาจักรผ่านพัสดุไปรษณีย์ด่วนพิเศษระหว่างประเทศปลายทางประเทศออสเตรเลียในพัสดุต้องสงสัยเป็นเฮโรอีนซุกซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกเคลือบเรซินนอกจากนี้ยังจับกุมผู้โดยสารหญิงสัญชาติเคนยาเดินทางมาจากเมืองแอดดิสอาบาบาประเทศเอธิโอเปียปลายทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตรวจค้นพบโคคาอีนซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าถือติดตัวขึ้นเครื่องบินและซุกซ่อนไว้ในช่องทวารและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมปศุสัตว์จับกุมชายชาวไต้หวันกำลังจะเดินทางไปกรุงไทเปลักลอบนำสัตว์ป่าคุ้มครองห้ามเลี้ยงล่าหรือค้าจำนวน2ตัวและแพรรี่ด็อกอีก1ตัวแยกเก็บไว้ในถุงเท้าและซุกซ่อนไว้กับตัวบริเวณต้นขาค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการข่าวเย็นประเด็นร้อนเวลา 16 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ